โอ้นาลาเขาว่าเมืองที่น่าอยู่ ได้มารู้ถึงลงไหลในเสน่หา อยู่ปลายดามขวานชายแดนใต้ใครได้มา สวยหนักหนาฟ้าสีครามจะหลดหาดทรายทะเล ลาลาลา
ครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้ก็ ต้องเรียนให้ทราบว่า บ้านทูตสันติภาพ กำลัง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพีชโดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับที่มาเยี่ยมแล้วก็อยากจะทำสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้เห็นว่าตอนนี้ท่านมาแล้วอยากจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานสันติภาพนะครับก็เลยอยากจะให้เห็นว่าอยากเชิญมาวันนี้ ที่บ้านทูตนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมได้เห็นผมในฐานะที่ ก็คงจะรู้ว่า ทำงานร่วมกันกับยีเลาะมานานแล้วอยู่ที่นี่มา5-6 ปีแล้วนะฮะวันนี้ก็อันนี้เป็นเพื่อนกันที่ท่านลงมาเป็นผู้กำกับ ดังนั้นก็ขอ พวกเราฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยว่าท่านเดี๋ยวท่านแนะนำตัวอีกทีหนึ่ง เชิญท่านผู้กำกับแนะนำตัวนิดหนึ่งก็แล้วกันบางคนยังไม่ได้มาเจอกันในวันก่อนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมพันตำรวจเอกสถานฟ้าวามสิงห์นะครับ ก็เป็นผู้กำกับรือเสาะคนใหม่นะครับ แต่ก่อนเคยอยู่ยะลา นราธิวาสเนี่ยครับอยู่ที่ กองสืบเราเนี่ยปีหนึ่ง อยู่ที่โรงพักกองเมืองเนี่ย 3-4 เดือนนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่สงขลา ยะลา อยู่ปี2 ปีแล้วก็ลงมาที่นี่นะครับอยู่รือเสาะ สาเหตุที่เลือกรือเสาะเพราะว่า ต้องการจะทำงานเกี่ยวกับด้าน สันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ความไม่เข้าอกเข้าใจกันรู้สึกมันจะมีเยอะในพื้นที่เรา การไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์แล้วนะครับว่าเราจะมีแนวทาง เกี่ยวกับเรื่องนี้กันยังไง ก็ถือว่าเราเป็นพวกสันติภาพด้วยกันนะครับเป็นคนกันเอง เป็น คนของเราทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีเขามีเราอย่างเดียว เพราะนั้นพูดคุยกันได้หมดนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ บางคนเรื่องเล็กนะแต่ตัวเองคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่บางเรื่องบางทีมันมีเรื่องทางแก้ไขได้นะครับ ต้องคุยกันก่อน ในเรื่องการช่วยเหลือทางประเด็นข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย ที่ทำให้เกิดความลำบากใจเนี่ยมันก็มีทางออกอยู่นะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย ทางท่านแม่ทัพภาค 4ทางผู้บัญชาการสชต.ก็มีนโยบายว่า เอาเขาเข้ามาผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเอามาเข้าระบบนะครับ ถ้าพรกแล้วมารายงานตัวแล้วก็ ถอนพรกได้นะครับ มีเหตุมีผล ถ้าใครตนปวิก็มาเข้าระบบเกี่ยวกับทั้งขึ้นทางศาลไปนะครับ ไม่มี ทำนอกกรอบกฎหมาย เราพยายามจะให้ เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุดนะครับ และให้การประกันตัวก็ไม่ใช่ว่า จะดึงราคาสูงจนเกินไป ก็จะลดลงมานะครับลด ค่าประกันให้สามารถที่ว่ามารายงานตัวแล้วประกันตัวออกไปได้ ไปใช้ชีวิต อยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับลูกกับเมียได้ทำมาหากินได้ตามปกติ อันนี้เป็นนโยบายของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งผมจะต้องมาเอาตัวเนี้ย มาสู่การกระทำให้มันเกิดผลให้มากที่สุดนะครับ ถ้า ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรยังไงนะ ต้องรีบบอกโดยเฉพาะในกลุ่ม นี่นะครับ กลุ่มพวกเราในกลุ่ม ทูตของทูตสันติภาพเนี่ย ผมถือว่าต้อง ดูแล เป็นพิเศษเลยนะครับต้องดูแลเป็นพิเศษเลย ค่อยไปดูแลคนอื่นทั่วๆไปอีกคนอื่นเขายังอาจจะไม่เข้าใจ แต่พวกเราเนี่ยอาจจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นเพราะว่ามีตัวเชื่อม มียีเลาะมีอาจารย์สุริยะ มีตัวเชื่อมตั้งหลายคนซึ่งไว้เนื้อเชื่อใจทั้งสิ้น แล้วก็ทำงานสันติภาพกันมาเนี่ย ยาวนานนะครับไม่ใช่ว่า เพิ่งจะมาทำอย่างเช่นเกาะสันติภาพพวกนี้เนี่ย ผมก็เป็นคนเพ้นนะครับก็ เข้าใจในปัญหาเข้าใจใน ความไม่เข้าใจกันเข้าใจในระบบกับประชาชนได้นะครับก็ขอขอบคุณ หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนอย่างดียิ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายอารีสาและกำนันตำบลรือเสาะ ก็ไม่มีอะไร จะพูดมากไปกว่านี้พูดไม่เป็นอาจารย์ <laughs>
ก็ปฏิบัติเท่าไหร่
ก็อาสามา ร่วมงานกับท่านคนหนึ่ง ครับเป็นนี้ครับ
นี่ก็กำนันลือเสาะนะครับ ที่ท่านแนะนำขออนุญาต อีกสักสองท่านอาขอคนนี้แนะนำตัวนิดหนึ่งครับโทษทีครับแนะนำตัวนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมก็เป็นกำนันที่ตำบลสามัคคีครับ ผมชื่อนายแม่แกเสเลาะเป็นกำนันของตำบลสามัคคี ครับผมก็ไม่มีจะคุยอะไรมากผมก็จะให้กำนัน สวัสดี
สวัสดี
แนะนำตัว
แนะนำตัวนิดหนึ่งแนะนำตัวนิดหนึ่งเชิญครับ
ครับผมชื่อสามัลลากำนันตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
อีกคนหนึ่งนี่ยีล้อเลยแนะนำนิดหนึ่งอีกคนหนึ่ง นี่ ตัวผัวใหญ่
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni kecek saya ni. Saya ni nama Haji Abdullah Haji Awe. Dan duk kerja sekali dengan Tuk Saripah dan sekali dengan buka kita semua. Dia tok benda semua ni. Dia tok debel semua tu. Dia peso belaka. นี่ผมก็บอกภาษาไทยนะชื่อผมก็ชื่ออับดุลลอฮ์ไอ้กุญีครับเป็นทำงานกับอาจารย์สุริยะอยู่กับผู้การที่นี่ อาจารย์สุริยะทุนสันติภาพ แค่นี้ก่อนนะ เอาผู้ใหญ่
รองนายกเชิญหน่อยรองนายก อยู่ไหน
ตำบลรือสอ
เชิญหน่อย
ครับ สวัสดีครับกับผมนายมะซากีฮายิดาโอ รองนายกอบต.ตำบลระสออำเภอระสอ ขอแสดง ความยินดีที่ ได้ พบปะ กับ หน่วย
สันติภาพ
สันติภาพ ในวันนี้
ครับ
คิดว่า เราพบปะในวันนี้ มีผลดีกับหน่วย สันติภาพณวันนี้ครับผมก็ ขอ แสดงความยินดี อีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอันนั้นนี่หนึ่ง
ผมยินดีต้อนรับผู้กำกับใหม่ แล้วก็อาจารย์สุริยะ ที่มาร่วมมือร่วมใจกันที่ ทำงานในตำบลในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาลีบาสาระครับในนามชาวรือสอคนหนึ่งรู้สึก ยินดียิ่งที่ท่านผู้กำกับและหน่วยสันติภาพที่ มีความเข้าใจคนในพื้นที่มากขึ้นและผมก็รู้สึกภูมิใจที่ท่านผู้กำกับ ได้เกริ่นไว้ว่า อยากให้พวกเราช่วยงานแล้วก็ท่านก็พร้อมที่จะช่วยพวกเรานะครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผมชื่ออับดุลเลาะห์บุละ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลสามัคคีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ผมก็มีความยินดีมากที่ได้พบปะกับผู้กำกับและก็หน่วยสันติภาพของเราในวันนี้ เพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นเข้าใจซึ่งกันและกันอันนั้นขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
คนนั้นอีกสักหน่อย
ชื่ออามะซาเมครับเป็นสมาชิกอบต.หมู่ 7ตำบลรือเสาะครับ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ กำลังให้เห็นว่าทุกคนให้กำลังให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันโดยเฉพาะทางทุกฝ่ายที่แนะนำตัวไปแล้วดังนั้นผมเองก็ในฐานะที่คนทำงานสันติภาพ ก็ต้องอยากให้เห็นว่านี่คือหากทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมกันอย่างนี้ผมคิดว่า นี่คือความร่วมมือร่วมใจผมคิดว่าความสงบสุขและความสันติสุขคงจะกลับคืนมาสู่ พวกเราชาวไทยแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวรือเสาะทุกคนนะครับปรบมือตัวเองหน่อยปรบมือตัวเองนะครับ
เย็นสายหมอกเขาพระวิหารชื่นบานตระการเมื่อมาได้ยน สายหมอก น้ำค้างพร่างพราวพรายฝน ช่ำชื่นกมล หมอกขาวไหลยาวเป็นทาง ลอยละล่องขาวนวลชวนฝัน ดังดวงจันทร์สาดแสงต้องนวลเนียนนาง งามเด่น สวยเย็นผ่องเพ็ญนวลปราง ก่อนลาจากนางฝากรอยฟังรักนางกลางจันทร์ โอ้ เขาพระวิหารโปรดเป็นพยานสาบานรักชั่วชีวัน ตราบดินคู่ฟ้า คู่ผาคู่ปราสาทนั้น ให้เราคู่กัน ดังจันทร์คู่ฟ้าราตรี งามปานวาดปราสาทวิหาร อลังการสถานวิมานชิมพลี เคียงคู่ พนมดงรักแห่งนี้ มันรักภักดี ดังหมอกขาวรักเขาพระวิหาร มันรักภักดีดังหมอกขาวเขา พระวิหาร